สวัสดีครับคุณผู้ชมผม NAE THACHAKORN คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีเปิดโหมดห้ามรบกวนเฉพาะแอป Facebook นั่นเอง อันดับแรกเราก็เข้าไปที่แอป Facebook หลังจากนั้นแตะที่เมนู3ขีดด้านบนขวามือ นะครับพอมาถึงหน้านี้เราก็ปัดขึ้นให้สุด แล้วมาแตะที่ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แล้วก็มาแตะที่การตั้งค่า พอมาถึงหน้านี้ปัดขึ้นเล็กน้อย แล้วมาหยุดตรงในส่วนของโหมดการตั้งค่านะครับให้คุณผู้ชมมาแตะที่ เวลาที่คุณใช้บน Facebook นะครับผมถึงหน้านี้ก็ปัดขึ้นเล็กน้อย หลังจากนั้นมาแตะที่ จัดการเวลาของคุณแตะเข้าไป นี่ครับและนี่ก็คือหน้าตาของโหมดห้ามรบกวนนั่นเองโอเคตรงนี้ครับโหมดห้ามรบกวนเราก็เปิดใช้เลยครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นจะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับ เราจะตั้งเวลาเป็นกี่วันกี่ชั่วโมงกี่นาทีนั่นเองนะครับเราไปดูวันก่อนแตะเข้าไป อยากตั้งไว้กี่วันแล้วฮะมันเต็มที่ได้6วันเนาะแล้วก็เลือกเลยฮะเลือกวันกี่วันกี่วันก็ว่าไปนะครับโอเคออกไปก่อน อันดับต่อไปชั่วโมงนะครับแตะเข้าไป ต้องการตั้งเป็นกี่ชั่วโมงนะครับก็จะมีทั้งหมด23ชั่วโมงนั่นเองนะครับผม ออกไปก่อนออกไปก่อน อันที่3นะครับนาทีนั่นเองนะจะตั้งเป็นกี่นาทีนะครับก็ว่าไปนะครับมีทั้งหมด55นาทีเนาะโอเคอันนี้ก็แตะออกไปก่อน ผมจะยกตัวอย่างนะครับเอาเป็นชั่วโมงแล้วกันสมมติ นะตั้งเป็นชั่วโมงก็แตะไปที่ชั่วโมง เลือกสัก2ชั่วโมงแล้วกันคุณผู้ชมแตะที่เลข2ชั่วโมงปุ๊บ หลังจากนั้นก็แตะคำว่าใช้ได้เลยนะครับคุณผู้ชม ปุ๊บ นะครับแค่นี้เองเรียบร้อยนะครับผมคราวนี้หลังจากนี้ไปนะจำนวน2ชั่วโมงจะไม่มีการแจ้งเตือนจาก Facebook นั่นเองนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เดี๋ยว back ออกไปก่อนคุณผู้ชม back ออกไปเลย นะครับนี่ออกมาแล้วแต่ถ้าเกิดสมมติใน2ชั่วโมงนี้เราต้องการที่จะเข้าไปใช้แอป Facebook ล่ะทำไงโอเค เราก็เข้าไปที่แอป Facebook ครับปึ๊บ ปรากฏว่าเข้าไม่ได้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่า ในส่วนนี้โหมดห้ามรบกวนนี่โหมดห้ามรบกวนจะสิ้นสุดใน1ชั่วโมง59นาทีนะครับสำหรับวิธีการเข้าใช้ Facebook ระหว่างที่เราตั้ง โหมดห้ามรบกวนไว้นะครับเราก็แตะไปที่ตรงนี้เลยครับ จัดการโหมดห้ามรบกวนแตะเข้าไปปุ๊บ ก็จะมี3เงื่อนไขด้วยกันที่เราจะเข้าไปใช้แอป Facebook นะครับผมก็คือเงื่อนไขแรกนะครับสิ้นสุดโหมดห้ามรบกวนเงื่อนไขที่2ใช้ Facebook เป็นเวลา15นาทีเงื่อนไขที่3แก้ไขการตั้งค่านะครับสำหรับวิธีการเข้าใช้ผมขอเลือกเงื่อนไขแรกนะครับ สิ้นสุดโหมดห้ามรบกวนนั่นเองเปิด โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ Facebook ได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะเข้าไปดูในส่วนของโหมดห้ามรบกวนอีกหนึ่งครั้งนะครับ เหมือนเดิมเลยเมนู3ขีดด้านบนขวามือ หลังจากนั้นปัดขึ้นที่สุด แล้วมาแตะการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แล้วไปที่การตั้งค่า พอมาถึงหน้านี้ก็ปัดขึ้นเล็กน้อยนะครับ ในโหมดของการตั้งค่าเรามาแตะที่ เวลาที่คุณใช้บน Facebook ปัดขึ้นเล็กน้อย มาแตะที่จัดการเวลาของคุณปึ๊บ สำหรับในส่วนของโหมดห้ามรบกวนเราก็ทราบแล้วเนาะนะครับว่าตั้งค่าแบบไหน ต่อไปเรามาดูตรงนี้ครับ โหมดห้ามรบกวนที่กำหนดเวลาไว้ก็คือการตั้งเวลาล่วงหน้าในการที่จะเปิดใช้โหมดห้ามรบกวนนั่นเองนะครับ วิธีการใช้ก็คือ เราก็ เปิดใช้ครับ ปึ๊บ แล้วมาแตะที่เพิ่มกำหนดเวลา นะครับในส่วนนี้คุณผู้ชมครับ อันไหนที่เป็น ปุ่มสีน้ำเงินก็คือการเลือกใช้วันที่นั้นนั่นเองนะครับ สมมติอันเนี้ยวันศุกร์สมมติเราจะเลือกใช้การตั้ง เวลาล่วงหน้าก็แตะเข้าไปครับ อันนี้วันเสาร์ถ้าเกิดเราจะเลือกใช้ก็เลือกวันเสาร์ก็แตะเข้าไป คือตรงหมดนี้คือการเลือกใช้ในส่วนของกำหนดเวลาโหมดห้ามรบกวนนั่นเองนะครับ ถ้าเราไม่อยากใช้วันไหนเราก็แตะทิ้งไป ประมาณนี้อย่างพุธไอ้วันพุธเราก็แตะทิ้งไปวันอังคารเราไม่อยากใช้ก็แตะทิ้งไป นะประมาณนี้สำหรับวันนะ ต่อไป เริ่มชั่วโมงนะครับ เวลาเริ่มต้นเราอยากเริ่มต้นที่เวลาเท่าไหร่เราก็แตะเข้าไปครับ มันก็จะมีจำนวนชั่วโมงแล้วก็จำนวนนาทีนะครับ เราก็แตะเข้าไปปุ๊บ นะแล้วเราก็เลือกในส่วนของ จำนวนชั่วโมงได้เลยนะครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวตรงนี้เอาออกไปก่อน นะครับ อันนี้ก็คือจำนวนชั่วโมง ต่อไปจำนวนนาทีเราก็แตะเข้าไป นี่ครับ ก็เลือกได้เลยนะครับคุณผู้ชม โอเค ตอนนี้ก็แตะทิ้งไปก่อนนะครับ แค่ยกตัวอย่างคุณผู้ชม อันนี้เวลาเริ่มต้นนะครับ ต่อไปเวลาสิ้นสุดเราก็เหมือนนะครับ เราก็แตะเข้าไป แตะเข้าไป แล้วมันจะมีเนี่ยชั่วโมงเหมือนเดิมเลยคุณผู้ชม ชั่วโมงสิ้นสุดนะครับ โอเค แตะศูนย์ออกไป ชั่วโมง นาทีนะครับคุณผู้ชมนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เราก็เลือกเอาเนาะแล้วแต่คุณผู้ชมว่า ชอบระยะเวลาแบบไหนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม พอเลือกเสร็จแล้วก็แตะคำว่าใช้ เรียบร้อยนะครับสำหรับ การกำหนดเวลาโหมดห้ามรบกวนไว้ล่วงหน้านั่นเอง และนี่ก็คือวิธีเปิดโหมดห้ามรบกวนเฉพาะแอป Facebook นั่นเอง ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ